ความสมหวังใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ Random ใบที่ 1 นะคะ King of Wands การงานสำเร็จแน่นอน ใครที่รอคอยการติดต่อเจรจานะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นงานใหม่ มีความสำเร็จ King of Wands คุณกุมความสำเร็จอยู่ไว้ในมือ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มองการไกล มีวิสัยทัศน์ที่เฉลียวฉลาดปราดเปรื่องนะคะ จะได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับการทำงานเปลี่ยนที่ทำงานหรือนะคะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะ Six of Swords นะคะ การอพยพ การโยกย้ายอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค อีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ชัยชนะความสำเร็จเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ความสำเร็จชัยชนะ Victory นะคะ ช้าๆ แต่ทว่ามั่นคงมีความสำเร็จเป็นที่ถูกยินดีกล่าวขาน เฉลิมฉลองชัยชนะ เฉลิมฉลองความสำเร็จโปรเจกต์ปังและปังนะคะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ